นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Where Are the Customer Yachts or a Good Hard Look at Wall Street ของ Fred Schwartz Jr. เมื่อหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือผม ผมก็พยายามรังสรรค์ออกมันให้มากที่สุดว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตที่สุดคืออะไรแน่นอนเราต้องการเรือยอชต์แน่นอนเราต้องการซูเปอร์คาร์ต่างๆมากมายที่รายล้อมตัวเราแต่นั่นหรือเปล่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราแต่ละคนให้ค่าสิ่งสิ่งหนึ่งไม่เหมือนกันหนังสือเล่มนี้กำลังจะมาบอกกับเราว่าให้เราตั้งสติให้มั่นและรู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิตการที่เราเข้ามาในตลาดการลงทุนเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดีคละเคล้ากันไปแต่แล้ววันหนึ่งเราก็ค้นพบว่าการที่เราเข้ามาในตลาดนี้เพราะว่าเราหวังที่จะร่ำรวยหวังที่จะมั่งคั่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตได้ก็คือเราสามารถที่จะเข้าใจตระหนักและรับรู้สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นก็คือเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆถ้าเราไม่รู้วันหนึ่งโลกก็จะเหวี่ยงไปในจุดที่เราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องการอะไรในชีวิตแล้ววันหนึ่งโลกมันก็จะกำลังบีบเราแล้วก็ไม่ให้เราออกจากทางในสิ่งที่โลกนั้นบอกได้เลยวันนี้เราควรจะตั้งคำถามว่าเราต้องการอะไรที่สุดในชีวิตเราก็สอดแสวงหาไปเรื่อยว่าเราเป็นคนยังไงจริงๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหนังสือเก่าแก่ที่พยายามล้อเลียนถึงความแตกต่างระหว่างลูกค้ากับโบรกเกอร์ที่ไม่มีทางจะมีวันบรรจบกันได้เลยแน่นอนลูกค้ากับโบรกเกอร์เนี่ยเป็นคู่ค้าทางการค้ากันมาตลอดเพราะโบรกเกอร์จำเป็นต้องแจ้งข่าวให้ลูกค้าซื้อขายหุ้นตลอดเวลาแน่นอนการที่เราเป็นลูกค้าเองเราก็ต้องเช็คค่าธรรมเนียมดูว่าการที่เราซื้อขายหุ้นบ่อยๆเนี่ยมันเสียค่าคอมมิชชั่นค่า fee หรือว่าค่าอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดหรือเปล่านั่นคือหน้าที่เราที่เราต้องค่อยๆสังเกตตัวเองว่าการที่เราจะร่ำรวยมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างและอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เราร่ำรวยมากขึ้นรวมถึงมีความมั่งคั่งมากขึ้นตามถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยเราก็จะเพิกเฉยสิ่งที่สำคัญที่สุดไปนั่นก็คือเราอาจจะกำลังทำให้ผู้ประกอบการหรือว่าโบรกเกอร์เนี่ยร่ำรวยมากกว่าเราด้วยซ้ำไปเราอาจจะไม่ได้กำลังสร้างความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งด้วยตัวของเราเองแต่เราอาจจะกำลังสร้างให้เขาเหล่านั้นมากกว่าด้วยซ้ำไป ถ้าเราถามตรงๆไปเลยว่าตลาดหุ้นเป็นตลาดที่จะดึงเงินเราหรือไม่ให้เงินเราแล้วใครกันแน่ที่ได้เงินทั้งหมดไปโดยที่แทบไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยแน่นอนคนที่มาดึงเงินเราก็คือตลาดทุนทั้งหมดคนต่างๆมากมายที่เขาเป็นนักเทรดนักลงทุนและคนที่ดึงเงินโดยไม่ทำอะไรเลยก็คือ Capital Market หรือเขาเป็นเหล่าโบรกเกอร์นั่นเองเหล่าโบรกเกอร์ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเขาชอบเชียร์ให้เราซื้อหุ้นซื้อขายตลอดเวลาเท่าที่มากได้ตราบใดที่เขาได้รับค่าคอมมิชชั่นเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนอกจากรอคอยให้คุณมีความโลภและมีความกลัวอยู่สม่ำเสมอการที่เขาสร้างข่าวการที่เขาสร้างเรื่องราว story หนึ่งทำให้คุณมีจุด trigger ต่างๆนานานั่นก็เพราะเขาพยายามตั้งใจว่าสิ่งนี้มันทำให้คุณมีความสุขกับการที่คุณได้ซื้อขายออกตลอดเวลามากยิ่งขึ้น สิ่งนี้มันไปกระตุ้นอารมณ์มวลรวมมากกว่าว่าเขาต้องการให้คุณเล่นเหมือน like gambling เหมือนการพนันมากกว่าการที่คุณจะมาลงทุนหรือเป็นนักเทรดจริงๆสิ่งเหล่านี้คุณต้องระมัดระวังแล้วอย่าพยายามเอาเงินทั้งหมดทุ่มในตลาดหุ้นโดยที่คุณไม่รู้อะไรยิ่งคุณขาดความรู้ยิ่งคุณไม่เข้าใจความรู้เรื่องนี้คุณก็จะขาดความเข้าใจได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ช่วยคุณหรือเขาเป็นคนที่มาทำลายความมั่งคั่งของคุณมากกว่าสิ่งเหล่านี้คุณต้องเน้นย้ำเสมอว่าไม่ค่อยมีใครหวังดีกับคุณและน้อยคนจริงๆที่เขาจะมาตั้งใจว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขาอยากจะช่วยจริงๆลองสังเกตกันให้ดีๆเราจะรู้ว่าทุกคนที่อยากเข้ามาตลาดหุ้นก็มักจะมีภาพสวยหรูอย่างเช่นรถหรูหรือว่าเรือยอชต์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นของประดับของคนที่ร่ำรวยเสมอมาเมื่อเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้เราก็จะเรียนรู้ว่าการที่เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราไม่ติดกับดักในเรื่องของความโลภโกรธและหลงจนมากเกินไปสิ่งที่เราไม่โลภนั่นก็คือเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆวันนี้มันก่อเกิดผลประโยชน์อะไรบ้างตามมาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมาเสมอว่าเราต้องการอะไรในชีวิตผมพยายามเน้นย้ำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้คุณกรอบให้แคบลงว่าความร่ำรวยจะเกิดสาระประโยชน์และความร่ำรวยจะเกิดคุณค่าของชีวิตขึ้นมาได้ก็เนื่องมาจากคุณรู้ว่าคุณร่ำรวยเพราะอะไรคำตอบในชีวิตคุณก็จะสัมพันธ์กันกับการตั้งคำถามของคุณในอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดสมมติคุณเพิกเฉยมันมาตลอดคำถามของคุณก็จะโมฆะกันไปคุณก็จะไม่สามารถที่จะตระหนักอะไรได้เลยว่าวันนี้คุณต้องการอะไรจริงๆในชีวิตวันหนึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปถึงจุดนั้นได้เพราะอะไรโลกมันไม่เหวี่ยงอะไรมาให้คุณนอกเสียจากเหวี่ยงโอกาสเหวี่ยงความหมายเข้ามามากขึ้นแต่แล้วคุณก็ต้องกำหนดนิยามความหมายด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นอย่าพยายามไปปรึกษาคนอื่นอย่าพยายามไปบอกว่าคนนี้ต้องทำอะไรหรือว่าชี้ชัดไปในจุดใด ธนาคารก็มักจะเป็นตัวที่นำเงินมาให้ทุกคนแต่ในความเป็นจริงแล้วธนาคารเป็นธุรกิจที่แทบไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ให้ลูกค้านั้นทำเงินให้เขาเสียมากกว่าจงระมัดระวังนายธนาคารเมื่ออดีตกาลนายธนาคารนั้นมีส่วนสำคัญและมีบทบาทสำคัญยิ่งที่ทำให้ธนาคารนั้นเติบโตในยุคสมัยนี้นายธนาคารได้หายลงไปสิ่งที่มาแทนที่นายธนาคารนั่นคือเทคโนโลยีเราต้องระมัดระวังเทคโนโลยีให้มากเข้าไว้อย่าพยายามเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ธนาคารเสนอให้กับเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่เรากลับกลายเราต้องเน้นย้ำแล้วก็มองเห็นให้ชัดว่าค่าธรรมเนียมต่างๆที่เรากำลังสูญเสียไปหรือสิ่งต่างๆที่เรากำลังโดนหลอกล่อไม่ว่าจากโบรกเกอร์หรือใดๆก็ตามนั่นคือเหตุผลจริงๆที่มันเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดหรือเปล่าเราต้องสอบทานกับตัวเองเสมอว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะโดนหลอกล่อหรือล่อลวงไปในจุดที่เราไม่ต้องการที่จะเป็นไปอยู่เสมอสุดท้ายนี้จากอดีตสู่ปัจจุบันวันนี้เป็นอนาคตของอดีตกาลแต่แล้วเราก็เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านมานานสักเพียงใด ความต้องการของมนุษย์ก็ไม่เคยหมดสิ้นลง และคนฉลาดมักจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เสมอ ผมเชื่อว่านี่คือระบบทุนนิยมที่ออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมนั่นก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็ก แล้วคนที่ขยันมากที่สุดก็จะยืนหยัดต่อสู้อยู่บนสังเวียนนี้ได้นานที่สุด เราแค่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเสมอว่าวันนี้เราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ แต่แล้วการที่เราเดินทางไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีคำตอบชัดเจนหรอกว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เพียงแต่วันนี้เราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ว่าการที่เราเข้ามาในโลกโลกหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าโลกนั้นจะมีอะไรให้เรา เพียงแต่ว่าเราแค่ศึกษาเรียนรู้ปรับตัวให้ได้มากที่สุดและนั่นแหละอาจจะเป็นคำตอบว่าชีวิตเราอาจจะมีในสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดแล้ว เพียงแต่แค่เราเงี่ยหูฟัง เพ่งมองแล้วก็จ้องในสิ่งที่ควรจะจ้องมองสิ่งเหล่านั้นให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ